สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ ยินดีกับทุกคนที่ได้กำไรด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยวิเคราะห์ตั้งไว้หลายวันมากๆถูกไหมครับว่า เออทองคำเนี่ยมันขึ้น นะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เลยถูกไหมครับเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ วันวันจันทร์ไม่ใช่วันจันทร์สิวันอังคารพุธอย่างเงี้ยที่เราแบบเฮ้ยมองว่าขึ้นถูกไหมครับ เรานับคลื่นกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยวิ่งไปถึงเท่าไหร่สองห้าหกแปด สองห้าเก้าหนึ่งเนี่ยโอ้โหเราเชียร์ขึ้นกันตลอดนะครับหวังว่าคงจะไม่มีใคร sell นะก็ถ้าเกิดใคร sell นะครับก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนเรื่องเทรนด์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่เล่นสวนเทรนด์เด็ดขาดนะฮะสวนเมื่อไหร่ความบรรลัยบังเกิดแน่นอนนะครับก็โอเคไหมนะอย่าสวนเทรนด์กันนะครับไม่ดีนะครับเหมือนกับโอ้โหรถสิบล้อกำลังวิ่งใช่ไหมโอ้โหเราแบบแน่มากสวนรถสิบล้อเลยนะเออดูสิร่างกายฉันกับรถสิบล้อใครมันแข็งแรงกว่ากันมาเรียบร้อยฮะ นะฮะได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลกถูกไหม <laughs> นะฮะเรียบร้อยเลยถูกไหมครับสวนทางกับรถสิบล้อเนาะถ้าเราเรียนหลัก demand supply เนี่ยเราจะเข้าใจว่า กราฟเนี่ยเคลื่อนที่ตามรายใหญ่ รายใหญ่ volume แบบเป็นหลักพันล้านเหรียญถูกไหมครับ มหาศาลกว่านั้นเยอะเลย แล้วเราเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตที่ไป sell สวนคิดว่ากราฟจะขยับไหม รวมพลังเมานะฮะคนละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยมันไม่ขยับนะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย ล้อตามรายใหญ่เนาะโอ้โห ผมดูนะทุกคนดูตามนะไปทบทวน demand supply เห็นไหม imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยเราเห็นอย่างนี้แล้วก็รู้แล้วโอ้โห demand zone ดันทะลุแนวรับสำคัญสองห้าสองแปดอย่างเงี้ยดันทะลุ all time high สร้าง demand zone ขึ้นชัวร์ๆ follow buy ไปเลยครับ buy ตรงไหนก็กำไรถูกไหมครับ เออเนาะก็จะหาจุดสวยๆเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาหาจุดสวยๆกันแล้วก็มาดูภาพใหญ่กันว่าจะมีโอกาสขึ้นแล้วพักตัวอะไรยังไงถึงไหนต่อ นะครับท่านผู้ชมนะฮะมาดูกันนะครับ กราฟนี้เลยโล่งๆนะครับเราจะได้เห็นภาพใหญ่กันเนาะ เริ่มจาก time frame week ก่อนนะครับ time frame week เนี่ยเอ่อสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับก็เป็นในส่วนของ โอ้โหชัดเจนนะฮะ ขึ้นเป็นแท่งเนี่ยใครใครอยู่ในกลุ่มกดสูตรติดยิ้มเงินล้านนะครับกลุ่มติวได้กราฟนี้ไปเรียบร้อยนะฮะเออเนี่ยขึ้นเป็นแท่งเลยถูกไหมชัดเจนนะ imbalance เกิดขึ้นแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูนะครับ สังเกตสังเกตนะฮะเกิด imbalance ปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะมีการพักตัวก่อนนะเพื่อเกิด imbalance แท่งถัดไป นะครับอ่าดูดูดูนะเห็นไหม imbalance พุ่งปึ้ง พักตัว ถูกไหมครับแล้วก็ค่อยพุ่งใช่ไหมครับเออมันมันจะไม่แบบขึ้นทีเดียวมันจะขึ้นแล้วก็พักพักมากพักน้อยแล้วแต่ตลาด นะครับอ่าทุกครั้งที่มันทำ all time high นะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูนะในจังหวะที่เขาทำ all time high นะครับนี่นี่นี่จังหวะนี้ก็ได้นะครับดูนี้นะ นะครับ จังหวะพุ่งไปปึ้ง เห็นไหมนี่จังหวะนี้เหมือนเหมือนเหมือนกับเรามากเนี่ยตรงเนี้ยที่ทำ all time high ใหม่ เห็นไหมครับ ขึ้นไปปุ๊บพักตัวก่อนสอง week ขึ้นต่อพักตัว ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยสันนิษฐานได้คร่าวๆว่าอาทิตย์หน้าทองคำมีโอกาสพักตัวนะครับ โอเค ทีนี้เรามาหาเป้าก่อนนะ ถ้าเกิดสมมติอ่ะมันมันดันขึ้นไปไกลล่ะ ไปถึงไหนนะครับ คร่าวๆเนาะเป้านะครับ จะเดี๋ยวดู time frame day นะครับ นี่เป้าคร่าวๆนะครับ เราจะใช้ Fibo เนาะนะครับ ช่วงนี้นะครับ ต้อง Fibo ต้องเข้าเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแนวต้านข้างบนเนาะ Fibo อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่แนวต้านต่อไปถ้าเราดูเนาะก็จะเป็นโซนนี้นะครับ สองห้าเก้าหนึ่ง นะครับ สองหกสองแปด นะครับ ปึ๊บ สองหกสองแปดด้วย อ่ะ โอเคไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพยายามดูให้เนาะ เนี่ยสองห้าเก้าหนึ่ง สองหกสองแปด นะครับ อ่า ถ้า Fibo โซนนี้นะครับ นี่ก็จะอยู่เป็น อันนี้ทะลุไปแล้วนะครับ โอเค เราหาต้านก็จะเป็นประมาณ เก้าหนึ่ง เนาะเนี่ยสองห้าเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง ปุ๊บ A B C สาม นี่จะเป็นประมาณเนี้ยเก้าสามด้วยนะครับ จะเป็นโซนโซนนี้เลยนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสาม นะครับ โซนแนวต้านเนาะ นี่ ถ้าขึ้นไปก็จะเป็นราคานัยยะนิดนึงเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับ สองหกหนึ่งศูนย์ นี่เห็นไหมครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยติด สองห้าสี่แปดสี่ นะ ดูแล้วกันเนาะว่าวันจันทร์มันจะขึ้นไปถึงโซนนี้ไหมนะครับ ถ้าขึ้นไปถึงแล้วมีแรงย่อเนี่ย เออ เดี๋ยวเราค่อยวัด Fibo กันว่าจะย่อถึงไหน แต่ว่าเอาหน้างานก่อน วันนี้สมมุติเปิดปุ๊บมันย่อเลยนะ มันไม่ไปถึงแนวต้านของเรานะครับ อันนี้คือผมให้ทุกคนดูนะ ถ้าวันจันทร์นะครับ เปิดมาไปถึงแนวต้าน จุดพักตัวที่เราวัดกันวันนี้ สมมุตินะเปิดวันจันทร์ปุ๊บมันไหลขึ้นไปเลยถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วย่อ เราจะวัดจุดพักตัวกันใหม่ แต่ที่ผมจะวัดวันนี้ คือสมมุติเปิดปุ๊บมันย่อเลย เราจะบายตรงไหน โอเค สมมุติเปิดปุ๊บลงเลย เราจะรอช้อนตรงไหนดี อ่ะ มาดูกันนะครับ โซนแรกนะครับ ที่แนะนำก็จะเป็นตรงนี้ครับ หกสอง หกสองถึงห้าหกนะครับ สองห้าหกสอง สองห้าห้าหก นะครับ นี่ตรงนี้เป็น demand zone เนาะที่แนะนำนะครับ เป็น Rally Base Rally เนาะ สี่ชั่วโมงด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ อืมไม่มีละ <laughs> มีอันเดียวเลย แล้วก็โซนด้านล่างเนาะแต่ด้านล่างไกลเกินเนาะ แล้วก็ Fibo นะครับ วัดให้ นะครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับ โซนหนึ่ง โซนสอง โซนสาม โอเคนะครับ ถ้าวัด Fibo ก็จะมีเป็นโซนแถวๆนี้นะครับ นี่โซน demand นี้ โซนเดิมนะ โซนเดิมไม่มีโซนใหม่นะครับ แล้วก็ อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจจะเป็นโซนตรง โซนตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เนี่ยเห็นมันเป็นก้อนติดๆกันเลย เป็นก้อนติดๆกันเลยนะครับ เนี่ยหกสามถึงหกเจ็ดนะครับ แต่ตรงนี้ผมขอ ไม่ใส่ไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตามสูตรเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ถามว่ามีโอกาสเด้งไหมมีนะ มีมีมีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันเนาะ เป็น อาร์ บี อาร์ Rally Base Rally เนาะนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ พอเล่นได้อยู่นะครับ มันแต่มันไม่ได้ตามสูตรเป๊ะเนาะ นะครับ อ่ะแล้วก็อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจจะเป็นโซนนี้นะครับ นี่ไอไอโซนแถวๆนี้ที่ผมเข้าไปด้วย เออ โซนนี้ action แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครทันเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยที่มัน action เนี่ย เนี่ย buy ได้เลยนะ demand สามสิบนาทีย่อมาปุ๊บ buy ขึ้นไป เห็นชัดปะ เนี่ย ใครเป็น demand supply นี่ย่อปุ๊บเนี่ย buy ตรงนี้เลย สี่ห้า วิ่งได้นะครับ แล้วก็ อืม อ่ะโซนนี้นะครับ ไกลหน่อยนะครับ แต่ก็ โอเคนะครับ ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ เป็นโซนนี้นะครับ สี่ สอง สาม สี่ สอง ห้า สี่ เอ่อ สอง ห้า สี่ สอง ถึง สอง ห้า สี่ แปด นะครับ โซนนี้ได้อยู่นะครับ เป็น drop base rally นะครับ แต่ว่าโซนนี้เดี๋ยวผมต้องรอ confirm อีกทีเนาะ รอ รอ รอให้มันแบบนับ A B C confirm เนี่ย เดี๋ยวเราค่อย buy นะครับ โอเค เนี่ย โซนวันนี้จบละนะครับ เนาะ ก็สามโซนที่น่าสนใจ นะครับ ในการเทรดเนาะ โซนไหนน่าสนใจที่สุดนะครับ ที่ผมส่งในห้องซิกเลยนะครับ ที่ผมส่งในห้องซิกก็จะเป็นโซนของ ห้าห้าห้าเก้า นะครับ เนี่ยจะเป็นโซนแถวๆนี้ แถวๆนี้นะครับ ในในห้องซิกผมจะ เอ่อ ประหยัดให้นิดนึงนะครับ ผมจะประหยัดให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเราเอ่อสายขี้งกเนาะนะครับ เออห้องซิกเนี่ยผมจะประหยัดให้นิดนึงนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ โซนตรงนี้นะครับ ผมจะประหยัดให้นะครับ แอบประหยัดให้นิดนึงนะในห้องซิกเนาะจะได้แบบราคาสวยๆกันหน่อยนะครับจะเป็นห้าเก้าคือขอบนี้นะครับ นี่นะครับอ่ะจุด ที พี เอส แอล ก็ตามที่ที่ส่งไว้เนาะในห้อง วี ไอ พี เนาะ นะครับโอเคนะครับนี่ได้ไอเดียเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ดู Elliott Wave นะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับนี่คือโซนนะครับ Elliott Wave ก็จะได้โซนใกล้เคียงกันนะครับนี่ผมตีตั้งไว้เรียบร้อยนะครับนี่ เห็นไหมโซนแนวต้านสำคัญจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เก้าหนึ่งเก้าสามนะครับแล้วก็สอง สองหกหนึ่งห้านะครับแล้วก็จะมีสองหกสองแปด สองหกห้าศูนย์เนี่ยน่าต้านแข็งแรงมากนะครับต้านแข็งแรงมากสองห้าศูนย์เนี่ยต้องระวังนะขึ้นไปถึงสองหกห้าศูนย์นี่มีโอกาสทุบเลยนะ สองหกห้าศูนย์นี่ถึงปุ๊บทุบได้เลยนะครับ จริง เออฟังฟังคลิปนี้ไว้เลยนะถ้าทองบินไปถึงสองหกห้าศูนย์นะครับดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับ มีโอกาสทุบแบบ ทุบอะอย่างน้อยหมื่นจุดนะครับสองหกห้าศูนย์นะครับแต่นี่ไกลนะครับ ทีนี้ถ้าภาพ pattern นะครับเรามองเป็น pattern อะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับที่เรานับมาหน่อยไหมหนึ่ง สาม สี่ ห้า A B C หนึ่ง สาม สี่ ห้า A B C เห็นไอ้ sideway ชุดใหญ่ไหมครับเนี่ย A ศูนย์ A B C ไอเนี้ยไอ้ก้อน sideway ก้อนเนี้ย นะครับ ก้อนเนี้ยที่แบบโอ้ยติดกันนานมากเลย เออ ถ้าใครอยู่ใน Elliott Wave เนาะนะครับก็จะรู้ หรือมีพื้นฐานมาบ้างจะรู้ว่ายิ่ง sideway ใหญ่เท่าไหร่ยิ่ง sideway นานเท่าไหร่ แรงในการส่งยิ่งสูง เออเนี่ยเห็นไหมครับ sideway A B C ปุ๊บช็อตนี้ที่ผมนับให้คือ ตอนนี้ครับ มันเคลื่อนที่ขึ้นเนาะแบบหนึ่ง สองนะครับเป็น impulse wave เนาะขึ้นหนึ่งย่อสองตรงนี้นะครับขึ้นไปคลื่นสาม สามสีแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวพอขึ้นสามสีแดงเนี่ยผมมองว่าน่าจะสัก เอ่อสองห้าเนี่ยตรงนี้แหละสองห้าเก้าเนี่ย ขึ้นสามสีแดงปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมาสี่สีแดงเพื่อขึ้นไปห้าสีแดงก็คือตรงที่ สองหก ห้าหนึ่ง นะครับโอเคไหมแต่ว่าที่เราอยู่ตอนนี้ครับเนี่ยไอ้สีแดงตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในส่วนของ ผมเขียนเป็นไซเคิลแล้วกัน นะครับ อันนี้นี่ ครับสีแดงนี้เนาะเป็น cycle ใหญ่นะครับแต่ตอนนี้นะครับให้ทุกคนดูว่าเราอ่ะอยู่ในของภาพเล็กตรงนี้นี่ไมโครนี่เห็นไหมครับ ก็คือ ตอนก่อนที่มันจะถึงเนี่ยผมมองว่าเนี่ยวันจันทร์หน้านี่แหละอาทิตย์หน้านี่แหละมันย่อสี่ก่อน นะครับเนี่ยย่อสี่ก่อนนะครับก็คืออาจจะย่อเหมือนโซนที่เราตีกันไว้เนาะ เนี่ยสามปุ๊บเดี๋ยวมันย่อลงมา ย่อเสร็จปุ๊บทำ new high อีกชุดหนึ่งปึ้ง นะครับ new high อีกชุดหนึ่งเสร็จเนี่ย เสร็จปุ๊บ อาจจะมีการพักตัวเลย sideway ก่อน นะครับ อาจจะพักตัวแบบอาจจะ sideway แบบ ยังไงสมมติ sideway ประมาณนี้นะครับเออเหมือนมี new low เหมือนจะลงอะเนาะแต่ sideway จบปุ๊บเนี่ยก็ shoot ไปต่อเลยนะครับหนึ่ง สอง เพื่อไปที่สองห้าหกศูนย์ สองสองหกห้าศูนย์ โอเคไหม นะครับก็อยากอยากให้ทุกคนเนาะทั้งในห้อง วี ไอ พี ทั้งทุกคนเนี่ยดูภาพใหญ่เนาะได้เข้าใจนะครับว่าเราอยู่ในสถานะไหนนะครับ มันมีการเคลื่อนที่แบบไหนได้บ้างนะครับโอเคไหม โอเคนะครับ ถ้า get ก็ เอ่อพิมพ์เข้าใจมานะครับ ด้านใต้เนาะพิมพ์เข้าใจแล้วก็ แค่นั้นพอนะพิมพ์เข้าใจมานะครับ ถ้าเข้าใจเนาะครับโอเค ภาพใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีคอร์สฟรีแจกอยู่เนาะทั้งในทุกสำหรับทุกคนเลยนะครับ ก็อย่าลืมทักแอดมินมานะครับ แล้วก็รับสิทธิ์กันด้วยนะครับ เพราะมีหลายคนที่ทำตามเงื่อนไขแล้ว แต่ไม่ได้รับ แต่ไม่ทักมาแอดมินก็ไม่รู้เนาะว่าเออคุณครบเงื่อนไขแล้วนะ อย่าลืมเช็คเงื่อนไขตัวเองด้วยในการรับคอร์สฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทวนเงื่อนไขให้นะครับ ก็คือ เอ่อถ้าเกิดใครเนี่ยเปิดพอร์ต เอส เอ็ม เนาะกับผมเนี่ยแล้วฝากครบร้อยเหรียญเนี่ย ก็จะได้ห้อง วี ไอ พี นะครับใครฝากสะสมถึงสามร้อยเหรียญอย่าลืมนะครับทักมารับคอร์สเรียนเจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครเนี่ยสะสมครบห้าร้อยเหรียญแล้วยอดฝากเนาะทุกๆห้าร้อยเหรียญจะได้คอร์ส Advanced หนึ่งคอร์สก็เลือกได้เลยในสี่คอร์สนี้ นะครับเออบางคนบอกบางคนฝากมา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญแล้วอะ จริงๆได้สามคอร์สนะทักมารับด้วย นะครับเออก็ครบห้าร้อยเหรียญก็เลือกได้หนึ่งคอร์สเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก็เลือกไปสามคอร์สเนี่ยอยากได้สี่คอร์สก็ฝากสะสมเนาะครบ สองพัน เหรียญก็ได้นะครับเนาะได้ครบสี่คอร์สนะครับ ก็เงินที่คุณฝากก็เอาไว้ปั้นพอร์ตนี่แหละถูกไหมเราปั้นพอร์ตเพื่อวันหนึ่งพอร์ตเราจะได้เป็นหมื่นเหรียญเนี่ยผมจิ๊บจิ๊บไปแล้วเนาะสังเกตตอนที่ผมเปิดช่องใหม่ๆเนาะผมตั้งใจว่าจะพาทุกคนเนี่ยปั้นพอร์ตพันเหรียญไปหมื่นเหรียญ เพราะถ้าเกิดปั้นพอร์ตพันเหรียญไปหมื่นเหรียญได้เนี่ยการเทรดได้ เดือนละห้าร้อยเหรียญเป็นสิ่งที่ มั่นคงมากยั่งยืนมากเนาะเดือนนึงเดือนเดือนละพันเหรียญน่ะสบายมากเลยนะ ถ้าพอร์ตคุณหมื่นเหรียญ แต่ตอนนี้เป้าหมายผมใหญ่ขึ้นนะผมอยากทุกคนเนี่ย ปั้นพอร์ตไปถึงแสนเหรียญเลย นะครับพอปั้นพอร์ตถึงแสนเหรียญเนี่ยเดือนหนึ่งหมื่นเหรียญเนี่ยง่ายนิดเดียว นะครับผมอยากทุกคนเนี่ยมองไกลๆมองยาวๆเนาะมองแบบ long term ครับคุณจะได้เห็นภาพว่า จริงๆเนี่ยเรามาเทรดเพื่อที่จะให้ได้กำไรสม่ำเสมอเนาะไม่ได้แบบเออเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนเดี๋ยวเศรษฐีเดี๋ยวยาจกไม่นะครับเราต้องเทรดเพื่อความยั่งยืนเท่านั้นนะครับคุณจะได้เปลี่ยนชีวิตเนาะได้มีไลฟ์สไตล์ที่เราเลือกได้นะครับอย่าลืมมารับคอร์สเรียนฟรีกันด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กดติดตามไว้ถ้าอยากรับความรู้ดีๆแบบนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ